ลางนะครับ
เอ้ย ไม่ใช่สิ เดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ เฮ้ย
คนแทน
เอาเร็วๆ ตั้งคำถามมาเร็วๆ
นี่คือนิ้วกลาง
ตั้งคำถามมา
พอแล้ว พอแล้ว
โอ้ยหมดแล้วคำถามอดเลยไลฟ์
ป้าก็ก็อย่าหยุด
ไลฟ์ก็จบ
เรายังไม่อยากไลฟ์กัน
จบ ทำไมอ่ะ เราทดลองไลฟ์ดูไง
ไม่พอ เฮียเคยทดลองแล้วมันแย่มาก
ไม่นะ กูดูสิ
อะไร
โอ้โห คนติดตาม อย่างเยอะ
ใครบอก
ศูนย์คนไง ยังไม่มีใครดู เพราะเราไลฟ์ครั้งแรก
ไม่ยัง
ทดลองว่าเขาไลฟ์กันยังไง
อะไรคือ
ป๊าขับรถเถอะมาขอร้อง
อะไรคือพระอาทิตย์
bye bye everyone
อะไรคือพระไม่ หยุดก่อนอะไรคือพระอาทิตย์
อ้าว อะไรคือพระอาทิตย์ หมายถึง
พระอาทิตย์ที่มีกระต่ายอยู่ข้างในสุด
อ๋อ โล โลสัญลักษณ์ ตาสัญลักษณ์จังหวัด มีใครรู้บ้างไหม
จันทบุรี
จัน จันทบุรี จันทบุรี
เคยเห็นจังหวัดที่มีสองดาบอยู่ตรงกลางแล้วเป็น X กันไหม
สองดาบ X ตรงกลาง อยุธยาหรือเปล่า
ไม่มีครับ
สุโขทัย
ไม่มีครับ
อะไรอ่ะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
แค่คิดเอง
แล้วมีอัน เหมือนมีแบบ หน้ายอยักษ์อยู่ข้างบนครับ
ยอยักษ์อยู่ข้างบน แล้ว แล้ว จังหวัดอะไรอ่ะ บอก บอกพยัญชนะหน่อยสิ
กอไก่
กอไก่ กาญจนบุรี
ครับ
ใช่ไหม
กระบี
ประเทศไทยมี
่
กอกระบี่ <gasps> จริงมีกระบี่ เป็นตัว X ใช่ไหม โอเค
อ่า
มีใครรู้จากสัญลักษณ์จังหวัดในประเทศไทยบ้างไหมครับ
อันนี้จังหวัดพิเศษไม่เคยเห็น
คือ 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 คือ
ป๊าขับรถ
คนที่ไม่อยู่ในประเทศไทยไม่เคยเห็น
อ้าว
จังหวัดอันนี้เราเจอทุกวัน
แน่นอน กรุงเทพมหานคร
เอ่อมีช้าง
มีช้างด้วย สัญลักษณ์มีช้าง
กรุงเทพมหานคร
กรุงเทพไง ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเราเจอทุกวัน
ก็ไม่น่าจะใช่ เจอทุกวัน ใช่เลย กรุงเทพมหานครเราเจอทุกวันเลย
ทุกคน อันนี้นะเราอะ
โอเคเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเราบ๊ายบายแล้วนะฮะ
ทุกคนรู้ไหมว่าอะไร
บ๊ายบายไลค์กันสับขาย
ว่า
แล้วก่อน
หนึ่งสองสามแล้วก็ไลค์มาก
อ่า
แล้วก็พีพ่อ
อืม
รู้ไหมว่าอันนี้อ่ะมันมีวัดมันมีพระพุทธรูปอยู่ตรง
ครับผม ไปแล้วนะ บ๊ายบายก่อน
กลาง
เดี๋ยวคุยกันใหม่ เดี๋ยวอีจะคุยกับเขาด้วย อ่ะ มีคุยมา
มันมีพระพุทธเจ้าอยู่ตรงกลางเขานั่งตรงคลองมันคืออะไรรู้ไหม
พระพุทธเจ้าอยู่ตรงกลาง มันคือสัญลักษณ์ของอะไรเอ่ย นครปฐม
ไม่ใช่ สตูล
อยุธยา ฮะ
สตูล
สตูล โอ้โห นี่ต้องไปศึกษาเพิ่มแล้ว โอเค
ใช่ออกมาน่าจะต้องไปอนุบาลใหม่
เดี๋ยวไปดูใหม่แล้ว นี่เห็นไหม อืม
เอิ่มพลังของพจนานุกรม
อันเนี้ย
ใช่ พลังของพจนานุกรม
อันเนี้ย
เราต้องไปศึกษาพจนานุกรมก่อน
อันเนี้ย อันเนี้ยเหมือน
กาญจนบุรี
ไม่อันเนี้ย
อืม เดี๋ยวขอไป
อันนี้เหมือนที่แบบ
เตรียมตัวซะหน่อย
ไม่อันนี้เหมือนที่อันนี้เหมือนที่
ไม่มีใครไม่มี
World War เสร็จแล้ว
ไม่มีใครมาก่อน
เหมือนที่ World War เสร็จแล้ว
ฮัลโหล
แล้วมันมี tower
ไฮ
ไฟหลายอันสามอันอะ
สามอัน
tower แบบนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อว่าอะไรครับ
แบบเนี้ย tower แบบนี้
Tower Tower แบบนี้ เจ ดี หรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โห
หลายคนมาเลย
อ่า สวัสดีหรือยัง
ไปครับ
อืม อันนี้น้องวิทย์ น้องวิทย์โตแล้ว อ๋อ อนุเฮียวี โห เมื่อกี้เล่นกันสนุกเลย ไว้เดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ถ้าชอบนะ ช่วย ช่วยบอกด้วยว่าชอบ จะได้มาเล่นเกมกันใหม่
คนไลค์เยอะแล้วเนี่ย
บายบา
บ๊ายบาย
ย
คนมาเต็ม
แล้ว แล้วออกจากไลฟ์ยังไงครับเนี่ย มีใครรู้มั่ง
กด X
<laughs> โอ้ มีดูตั้งสี่